สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Vanilla Icy นะคะ ก็ได้ดูแนนเปิดกล่องเจ้าตัวmicroneedle หรือว่าตัว เดอร์มาโรลเลอร์ นะคะของ Âme Pure ไปแล้วนะคะ เปิดกล่องดำนะ ก็เดี๋ยวแนนจะมาให้ดูนะคะว่าเวลาแกะ packaging มาแล้วเนี่ย มันมีอะไรบ้าง หน้าตาเจ้าตัวเข็มเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วแนนจะมาสาธิตการใช้ให้ดูนะคะ ที่ packaging ที่เขามานะคะ ก็จะเป็นตัวสเปรย์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฆ่าเชื้อนะคะ จะฆ่าเชื้อก่อนที่จะใช้ทำงานนะคะ ก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ เจ้าตัวเข็มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจลนะคะ ที่จะทาหลังจากที่ไถๆเจ้าตัวเข็มอันนั้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็หน้าตาค่ะ หน้าตาเป็นเจ้าตัวเข็มนะคะ ยี่ห้อ Âme Pure จ้ะ ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมาเป็นกล่อง แบบนี้เนาะ แล้วก็ด้ามจับก็กระทัดรัดนะคะ น้ำหนักเนี่ยไม่หนักเลยนะคะ น้ำหนักนี่แบบเบามากนะให้ดูนะจ๊ะ แล้วตรงนี้นะคะที่เห็นเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นหัวเข็มเห็นไหม จะมีเข็มที่แบบว่าอนุพันธ์ ที่ ละเอียดมากๆนะคะ แล้วเข็มตัวนี้เนี่ย ความยาวของมันคือ 0.5 มิลลิเมตรนะคะ เป็นตัวที่สำหรับใช้ไถที่ร่างกายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมาก แล้วการใช้งานนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าใช้งานยังไง เริ่มแรกนะคะ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยสเปรย์นะคะ สเปรย์ฆ่าเชื้อนะคะ ก็หมุนไป แบบนี้เนาะ ก็ฉีดฉีดแบบนี้นะคะ ก็สเปรย์ฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าให้รอนะคะ จนกว่ามันจะแห้ง รอให้มันแห้งก่อนเนาะ วันนี้นะคะ แนนจะมาสาธิตเนี่ย แนนจะใช้ แขนนะคะ ใช้แขนมาไถไถให้ดูแทนนะคะ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่าไถก้นให้ดูเนี่ย มันไม่ค่อยสะดวก แล้วก็กลัวจะติดเหลืองนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาไถแขนให้ดูนะคะ ว่าวิธีการใช้งานยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเริ่มจากการสเปรย์ก่อนนะคะ สเปรย์เจ้าตัว ฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ที่ตัวผิวหนังของเรานะ แล้วก็จะรอให้มันแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะรอระหว่างที่เรารอให้เจ้าตัวสเปรย์เนี่ยมันแห้งนะคะ แนนก็จะพูดคุยให้ฟังนะคะ การใช้งานนะคะเขาบอกว่าให้ใช้งาน 1 อาทิตย์ แล้วก็เว้นช่วงไว้ 1 อาทิตย์นะคะ เป็นระยะเวลา 2 เดือนนะ ซึ่งเขาก็ได้บอกอีกนะคะว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีผิวค่อนข้าง อ่อนแอหรือว่าผิวที่แบบเซนซิทีฟนะ เขาก็แนะนำว่าให้ใช้อาทิตย์แรกอะช่วงแรกอะนะคะ ให้ใช้แค่ 2 ครั้งก่อน ถ้าคุณเป็นคนมีผิวเซนซิทีฟนะคะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีผิวแข็งแรง ไม่ได้เป็นคนมีผิวเซนซิทีฟก็สามารถใช้วันเว้นวันในช่วงอาทิตย์แรกได้นะ พูดไปงงไหม เข้าใจไหมอ่ะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ช้าๆ ชัดๆเวลาการใช้งานนะคะ ครั้งแรกเนี่ย เวลาเราไถไปเนี่ย ใช้เจ้าเข็มไถไปเราจะรู้แล้วว่าผิวเราเนี่ยมีความระคายเคืองมากน้อยแค่ไหน คำแนะนำที่เขาบอกเนี่ย เขาบอกว่าให้ใช้วันเว้นวัน 1 อาทิตย์ แล้วก็หยุดใช้ 1 อาทิตย์ เป็นระยะเวลา 2 เดือนนะ คำว่าใช้วันเว้นวันเนี่ยแสดงว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมี 7 วัน ถ้าคุณใช้วันเว้นวันใช่ไหมมันก็จะตกอาทิตย์ละประมาณ 4 ครั้งนะ แต่บางคนเนี่ยที่เขามีผิว sensitive มากๆ เขาแนะนำว่าให้ใช้ อาทิตย์ละ 2 ครั้งหรือว่าแค่ 3 ครั้งพอนะ สำหรับผิวของแนนเนี่ยแนนเป็นคนค่อนข้าง sensitive นะคะแนนก็เลยช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยที่แนนลองใช้อ่ะแนนใช้แค่ 3 ครั้งนะคะ แล้ว ก็ครบแล้ว 1 อาทิตย์ตอนนี้นะคะ พอ เนี่ยตอนนี้นะคะแนนก็จะหยุดใช้ 1 อาทิตย์ให้ผิวเนี่ยได้มีการซ่อมแซมให้ผิวได้มีการพักนะคะ ระหว่างที่ไม่ได้ใช้เจ้าตัว เข็มนะคะ 1 อาทิตย์ เราก็ใช้ครีมบำรุงนะคะ แต่ครีมบำรุงที่แนนใช้เนี่ยแนนจะเน้นครีมบำรุงที่มีความเข้มข้น แนนจะใช้ครีมบำรุงนะคะของเป็น shea butter เลยค่ะ 100% shea butter นะคะ ไม่มี ส่วนผสม น้ำหอม ไม่มีส่วนผสมแอลกอฮอล์ไม่มีอะไรเลยคือเป็น shea butter pure ๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ซื้อมานะคะของตัว Body Shop นะ เดี๋ยวแนนจะมารีวิวให้ชมทีหลังนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาสาธิตให้ดู หลายๆ คนก็อยากจะชมแล้วเนาะพูดตอนนี้ผิวก็เริ่มเริ่มแห้งแล้วนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้ที่สเปรย์ไปนะคะ ตัวนี้ก็แห้งแล้ว เวลาการไถนะคะ ใช้เข็มอันนี้ไถเขาบอกว่าให้ไถเป็นแนวนอน แล้วก็แนวตั้งนะคะ การไถเนี่ยคือเป็นแนวนอนไป กลับ นับ1ครั้ง แล้วเขาให้ไถแนวนอนเนี่ย6ครั้ง พอครบ6ครั้งเขาก็ให้กลับมาเป็นไถแนวตั้ง เวลาไถแนวตั้งนะคะ ก็ลากลงลากขึ้นนับ1 6ครั้ง แค่นั้นเองค่ะ สมมุตินะคะ อันนี้มันก็จะเป็นพื้นที่ที่เราเนี่ยต้องการจะใช้งานนะคะ คือเป็นพื้นที่ที่มีปัญหานะ สมมุติว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่แก้มก้นนะ แล้วมันก็มีรอยแตกลายอยู่ช่วงนี้นะคะ เขาก็บอกว่าให้ไถนะคะ แนวนอนไปกับนับ1นะคะ แนวนอน6ครั้ง แนวตั้ง6ครั้ง โอเคป่ะ สรุปทั้งหมดก็เป็น 12 ครั้งนะคะ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูแบบนี้นะคะอ๋อ และการกดเนี่ย คือไม่ต้องกดแรงนะคะ ก็คือไถไปธรรมดาค่ะ ไม่ต้องกดแบบ เอาให้แบบเลือดซิบๆ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะ คือแบบว่า ช่วงแรกๆเนี่ยให้ทำเบาๆมือก่อน แล้วถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าผิวเราเนี่ยมันเริ่มชิน มันเริ่มแบบปรับตัวนะ แล้วเราอยากจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นอันนั้นก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าช่วงแรกอ่ะให้เบาๆก่อนนะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็น นี่นะคะถ่ายให้ดู 1 2 3ไปกลับนับ1นะคะ 4 5 6ถามว่าทำไมแนนหัวเราะมันจักกะจีเวลาแนนไถที่ก้นนะแม่งโคตรจักกะจีเลยอ่ะนี่นะคะเราจะมาที่แนวตั้งแล้วนะคะ6ครั้งนะ1 2 3 4 5 6ค่ะแค่นี้เองค่ะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราก็จะใช้เจ้าตัวเจลวันนี้นะคะตัวเจลวันนี้ก็บีบลงมานะคะ บีบลงมานะคะมันก็จะเป็นเจลใสๆแบบนี้ แล้วก็ชโลมไป ทาให้ทั่วนะคะ เจ้าตัวเจลตัวนี้ก็พอทาแล้วมันก็จะรู้สึกเย็นๆนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำหอมนะคะก็ไม่ได้รู้สึกแสบอะไรนะ เพราะว่าเราไม่ต้องกดหนักแค่นี้เองค่ะ ง่ายมากนะคะ เท่านี้เองนะคะแต่ว่าผิวตรงแขนเนี่ยคือคุณก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยผิวตรงแขนเนี่ยมันเป็นผิวที่แบบ แข็งแรงไง แต่ถ้าเวลาไถตรงเจ้าตัว ตัวหน้าท้องตรงแถวๆสะดือนะคะตอนที่แนนไถไปอ่ะคือมันจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นรอยแดงอยู่พักนึงประมาณสัก10 นาทีแล้วมันก็ค่อยๆหายไปนะคะรอยแดงก้นก็เหมือนกันค่ะมันจะเป็นรอยแดงอยู่แล้วมันก็ค่อยๆหายไปแล้วทีนี้ เวลาทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดยังไงทำความสะอาดก็ง่ายมากนะคะก็แค่เปิดน้ำอุ่นนะคะหมุนให้เป็นน้ำอุ่นอะนะแล้วก็ปล่อยเอาอันเนี้ยเปิดให้มันน้ำมันไหลผ่านไหลผ่านนะคะเป็นน้ำอุ่น พอเสร็จแล้วก็เอาผ้าสะอาดซับๆนะคะเสร็จแล้วก็เอาสเปรย์อันเนี้ยสเปรย์ให้ทั่วแล้วก็รอให้เจ้าตัวเนี้ยมันแห้ง พอมันแห้งแล้วนะคะเราก็เอาใส่กล่องนะคะแล้วก็ ปิดเอาไว้เหมือนเดิม แค่นี้เองค่ะทุกคนคือเป็นอะไรที่แบบ ไม่ยุ่งยากเลยแล้วก็ง่ายมากๆนะคะคือไถเนี่ยง่ายมากคือแบบแนวนอนแนวตั้งนะคะแนวนอนไปกับนับหนึ่ง แนวนอน6ครั้งแนวตั้ง6ครั้งแค่นั้นเองค่ะแล้วก็เปลี่ยนพื้นที่ไปนะคะพื้นที่ตรงไหนที่มันมีปัญหาของร่างกายนะคะเราก็เปลี่ยนพื้นที่ไปแล้วก็ไถๆไปแค่นั้นเองคือเป็นอะไรที่ง่ายมากแล้วก็ถามว่าเจ็บไหมก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะเพราะว่าแนนไม่ได้กดแบบ กดแบบหนักๆอ่ะเราก็แบบหมุนไปใช้กำลังแบบพอดีพอดีอะนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไร แค่รู้สึกว่าจั๊กจี้นะคะ จั๊กจี้เวลาแบบไถตรงก้นตรงพุงนะคะ ก็จะมีแบบเฮ้ยเฮ้ยแบบครั้งแรกๆที่แบบลงไปเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยจั๊กจี้นิดนึงก็จะมีสะดุ้งสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ ก็ถามว่าใช้มา1อาทิตย์นะคะ รู้สึกยังไงก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ รู้สึกว่า ผิวเนี่ยมันมีความแบบรู้สึกอะว่าผิวมันถูกเข็มไถ มันจะมีความแบบเรารู้สึกอะว่ามันระคายเคืองนิดๆนะคะ เราก็แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาแบบ เจ็บแสบหรืออะไรนะ แต่เราจะรู้ไงว่าผิวเรามันแบบ มันมีความ โดนเข็มไถอะแล้วก็เรื่องรอยเนี่ยคือมันยังไม่หาย แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกนะ มันรู้สึกว่าผิวมันมีความแบบ มันมีความแข็งแรงขึ้นนิดนึง เราก็บอกไม่ถูกนะ เรารู้สึกว่าบางครั้งเวลาเราจับก้นเราดู <laughs> ก้นเราอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ย ผิวมันรู้สึกแบบ ดึงเด้งๆขึ้นนะเพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้แบบสร้างคอลลาเจนได้ถึง200เท่าเลยอะต่อการใช้ครั้งหนึ่งอะนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ ยังคงต้อง พิสูจน์ต่อไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอาทิตย์แรกที่แนนเพิ่งเริ่มใช้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องขอพิสูจน์ต่อไปอีกนะคะ ก็จะดูว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกอย่างอะคือมันก็ต้องใช้เวลาค่ะ มันไม่สามารถจะแบบแนนไม่คิดว่าพอจบโปรแกรมนะคะ2เดือนไม่คิดว่า เจ้าตัวรอยแตกลายเนี่ยมันจะหายหมด 100% เป็นไปไม่ได้แนนไม่คิดว่ามันจะหายไปนะคะ เพราะว่าไอ้ผิวรอยแตกลายเนี่ยมันอยู่กับร่างกายมาแบบ 20-30 ปี ไม่ใช่ดิ อ่ะ 20 ปี ประมาณ 20 ปีโดยประมาณนะคะ ก็มันคงไม่หายไปง่ายๆหรอกค่ะ แต่ว่าแนนก็แค่อยากจะรู้ว่ามันจะจางลงไหม แล้วก็ผิวของเราเนี่ย รู้สึกว่ามันมีความแข็งแรงขึ้นไหมนะคะ แต่ช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันรู้สึกว่าผิวมันเปลี่ยนอะรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนผิวมันแบบ ได้เปลี่ยนเหมือนโอเคคิดง่ายๆเหมือนเวลาเราเปลี่ยนครีมดีกว่านึกสภาพนะสมมุติว่าเราใช้ครีมยี่ห้อหนึ่งบนผิวหน้ามานานๆ ไม่เคยเปลี่ยนเลยแล้วทีนี้อยู่ๆเรามาเปลี่ยนครีมอะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันมีความแบบแตกต่างอะ มันเป็นอารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะคะมันเป็นอารมณ์ประมาณอย่างนั้นจริงๆนะคือมันเป็นอะไรที่แบบอธิบายยากมากคือมันไม่ได้เห็นผลว่า รอยมันเริ่มจางแต่เรารู้สึกว่าผิวบริเวณนั้นอะที่เราเอาเจ้าตัวเข็มอันเนี้ยเข้าไปใช้อะ มันมีความแบบ Something is change อ่ะsomething is different มันมีความแตกต่างนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนี่ยแหละค่ะ นั่นก็มาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็โชว์วิธีการใช้ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สงสัยอยากจะสอบถามอะไรนะคะ เกี่ยวกับเจ้าตัวผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ก็เขียนมานะคะที่คอมเมนต์นะคะ แล้วเกิดว่าใครนะคะ อยากจะ ลองซื้อผลิตภัณฑ์ไปใช้นะคะ ก็กดที่ลิงก์ที่แนนใส่เอาไว้นะคะ ที่ตัวคอมเมนต์แล้วก็ description ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแนนจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังการใช้ผ่านไป 1 เดือนนะคะ จะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะคะ มันจะเห็นผลอะไรไหมนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ